ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้ก่อความไม่สงบวางระเบิดหน้าโรงพักสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส ท่ามกลางกลิ่นอายความเศร้าโศกที่ยังไม่จางหาย เหล่าผู้สื่อข่าวภูมิภาคของไทยรัฐซึ่งมีคุณเปรมชาญชัยทวีวงศ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐจังหวัดตรังลูกค้าของไทยประกันชีวิต ได้เดินทางไปร่วมไว้อาลัยครั้งสุดท้ายแด่เพื่อนร่วมวิชาชีพ
มีนักข่าวของภูเก็ตตรังและก็หลายๆจังหวัดนัดกันไป แล้วก็ไปนัดเจอกันที่สภ.หาดใหญ่ ไปนัดเจอกันที่นั่นปรากฏว่ารวมแล้วนักข่าวทั้งหมดสิบคน แต่ตอนจะขึ้นรถนักข่าวอีกคนหนึ่งไม่ได้ไป เหลือเพียงเก้าคนที่ได้ขึ้นรถ
แต่เพราะชีวิตเป็นเรื่องที่กำหนดไม่ได้บางครั้งความทุกข์จึงเกิดขึ้นซ้ำเติมอีกครั้งแล้วครั้งเล่า สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมขณะที่รถตู้กำลังมุ่งหน้าสู่จังหวัดนราธิวาสบนถนนสายปัตตานีนราธิวาสที่อำเภอยี่งอรถได้ประสบอุบัติเหตุอย่างไม่มีใครคาดคิด
พอนั่งหลับจู่ๆก็ได้ยินเสียงตูม พอตูมเนี่ยผมตกจากเก้าอี้ตอนนั้นผมยังไม่รู้สึกว่าบาดเจ็บอะไรนะฮะ แต่รู้สึกว่ารถมันเสียหลักไปเป็นทางระยะไกล มาทราบภายหลังว่าระยะทางร้อยกว่าเมตรนะฮะ จากที่เกิดเหตุ แล้วก็ไปชนต้นไม้ตูมพอตอนชนต้นไม้นี่แหละ หน้าผมไปฟาดกับไอ้พนักพิง ด้านหน้า เก้าอี้แถวหน้าแล้วก็เลือดเต็มหน้านะ ประตูเลื่อนให้คนขึ้น ไฟมันลุกขึ้นมา ไฟลุกสู้แบบเหมือนเราเร่งเร่งเตาแก๊สนะฮะ พอไฟลุกสู้ผมนี่ก็ รู้สึกว่า จะต้องหนีเอาตัวรอดผมก็ถีบกระจกด้านข้างที่ผมนั่ง ถีบเข้าไปสามครั้งไม่แตกแต่คราวนี้ควันตลบอบอวนผมเริ่มสำลักควันแต่ปรากฏว่ามีวัยรุ่นวัยหนุ่มนะฮะ คนหนึ่งมาเปิดประตูประคองผม ประคองผมเข้าไปนอนที่ข้างถนน หลังจาก ผมออกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่านักข่าวอีกคนหนึ่งไฟลุกท่วมตัวไปแล้วฮะ ปรากฏว่าผมรอดหวุดหวิดยังไงบอกว่าอยากให้ถึงโรงพยาบาลอย่างเร็วที่สุดบอกว่ามันเจ็บมากเมื่อไหร่จะถึงมือหมอเมื่อไหร่จะถึงมือหมออยู่คิดแค่นั้น
อุบัติเหตุครั้งร้ายแรงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนทุกคนตั้งตัวไม่ติดผู้สื่อข่าวไทยรัฐที่รอดชีวิตรวมทั้งคุณเปรมชาญถูกนำส่งเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์จังหวัดนราธิวาส
คุณเจริญสุขโทรเข้ามาคุยกับผม คุณเจริญสุขบอกว่าบังไม่ต้องเป็นห่วง ถ้าบังรักษาที่นี่ไม่ได้บังจะมีปัญหาเรื่องรักษาผมจะต้องย้ายโรงพยาบาลให้ได้หมอปราโมทก็คุยกับแพทย์ทางโน้นว่าอาการผมเป็นยังไงเขาก็ให้คำตอบไม่ได้ก็บอกต้องดูอาการแต่ผมโทรศัพท์เนี่ยผมร้องโอยโอยอยู่ตลอดด้วยความเจ็บปวด
ถามเรื่องว่าอาจจะมีการแตกของฐานกะโหลกหรือไม่ หรือมีการมีเลือดออกในกะโหลกหรือไม่ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้อย่างสูงเพราะการชนนั้นรุนแรง แล้วกระดูกใบหน้ายุบนะครับ แล้วมีเลือดไหลลงในช่องคอตลอดนะฮะ
ให้ย้ายโรงพยาบาลที่ มีแพทย์พร้อมกว่าเพราะทางโรงพยาบาลนั้นคนไข้มันเยอะ แพทย์ดูไม่ทัน
ยามพลบค่ำความมืดมิดค่อยๆคืบคลานเข้าปกคลุม สถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจเพราะภัยจากความไม่สงบยิ่งทำให้บรรยากาศเลวร้ายยิ่งกว่าเดิม ขณะที่อาการของคุณเปรมชาญยังอยู่ในขั้นที่น่าเป็นห่วง ผลจากการเอ็กซเรย์พบว่ากระดูกโหนกแก้มขวาหักมีเลือดไหลซึมสู่ช่องคอตลอดเวลา แต่ทางโรงพยาบาลไม่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางจึงไม่สามารถให้การรักษาที่เหมาะสมได้ เมื่อผู้จัดการภาคอาวุโสเจริญสุขแซ่อึงสาขาตรังทราบข่าวจึงได้ประสานงานไปยังไทยประกันชีวิตฮอตไลน์เพื่อขอความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
ผมก็รีบติดต่อเข้าไปยังโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์นะครับเพื่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ก็ทราบว่าคุณเปรมชาญนะครับ ได้รับการบาดเจ็บอย่างรุนแรงนะครับที่ศีรษะ ซึ่งผมฟังดูอาการแล้วมีความเป็นห่วงคุณเปรมชาญอย่างมากเลยนะครับว่าเอออาการอย่างนี้เนี่ยน่าจะได้รับการรักษาที่รวดเร็วและมีเครื่องมือแพทย์และมีแพทย์เฉพาะทางทันใดนั้นผมก็ได้คิดถึงบริการของไทยประกันชีวิตฮอตไลน์นะครับ ทางฮอตไลน์ได้แจ้งกับผมว่าเราจะเคลื่อนย้ายคุณเปรมชาญมารักษาต่อที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นะครับโดยรถโรงพยาบาล แต่ด้วยข้อจำกัดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยทำให้รถโรงพยาบาลจากโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ จากโรงโรงพยาบาลสิโรรสที่ยะลาก็ไม่มีโรงพยาบาลไหนที่กล้าส่งรถแอมบูเลนซ์เข้าไปรับลูกค้าที่จังหวัดนราธิวาส
บางติดต่อกับผมตลอดนะฮะเขาติดต่อบางทีผม โทรโทรศัพท์ผ่าน ผ่านผ่านร้านที่ไปดูบอก บังบังไม่เป็นไรบังไม่ต้องเป็นห่วง วันนี้ผมจะต้องให้บังได้ย้ายโรงพยาบาลแน่ ให้ไปโรงพยาบาลที่ดีกว่าแน่ แล้วปรากฏว่าตอนที่เขาติดต่อเนี่ยผมกังวลกระวายก็ติดต่อมารายงานตลอด ตลอดระหว่างหมอ คุณเจริญสุขและก็ครอบครัว
ปรากฏว่าช่วงเย็นนะครับทางฮอตไลน์บอกผมว่ามีทางเดียวตอนนี้เพราะถ้ารถโรงพยาบาลไม่สามารถเข้าไปได้เราจะขออนุมัติเครื่องบินเหมาลำพร้อมทีมแพทย์ไปรับตัวคุณเปรมชาญมารักษาต่อที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่
ผมรู้สึกว่าผมดีใจผมจะต้องรอดตายแล้ว <laughs> แล้วคิดว่าอะไรนะคิดว่าใบหน้าคงยังไม่เสียโฉมเลยถ้าไปโรงพยาบาลดีๆ ขึ้นเครื่องนี่ฮะทุกอย่างเขาเช็คหมดทั้งความดันเช็ค เลือดเช็คอะไรเช็คความดันเช็คอากาศความดันของอากาศเครื่องบินก็บอกอ้าวเครื่องบินนี่อากาศไม่ดีเอออากาศมันความดันภายนอกกับภายในนะบอกหายใจไม่สะดวกใช่ไหมเขาก็ใช้ออกซิเจนไปตลอดเลยฮะ
แม้จะอยู่ท่ามกลางพื้นที่เสี่ยงภัย แต่ด้วยตระหนักในคุณค่าของชีวิตที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ไทยประกันชีวิตฮอตไลน์จึงพร้อมบริการลูกค้าในช่วงวิกฤตของชีวิตให้อบอุ่นและปลอดภัยทุกลมหายใจ
นี่คือสิ่งที่เราในฐานะเป็นตัวแทนรู้สึกมีความภาคภูมิใจในตัวบริษัทของเราว่าไม่มีบริษัทไหนที่ดูแลลูกค้าได้ดีเยี่ยมอย่างไทยประกันชีวิต
เหตุการณ์ครั้งรุนแรงทั้งนี้ที่ผมประสบมาเนี่ยเป็นบทพิสูจน์ข้อชัดเจนว่าไม่ใช่เป็นการแสดง เขายังถามเลยว่าที่ขึ้นขึ้นเครื่องบินนะฮะ ที่เขาเคยเห็นนะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องจัดฉากเรื่องเป็นเรื่องการแสดงผมขอการันตีเลยครับว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุกับผมครั้งนี้นะเป็นอุบัติเหตุที่หนักที่สุดในชีวิตโดยคิดว่าผมจะไม่รอดชีวิตแล้วซึ่งรอดมาผมก็ต้องเสียโฉมเนี่ย แต่กลายเป็นว่า แผลแม้แต่นิดเดียวเขายังมันมาดูจ้องตาผมเลยว่าหมอ ผ่าตัดยังไงที่มองไม่เห็น
ถ้าไม่มีบริษัทไทยประกันชีวิตนี้บางที่แฟนผีหรือ อาจจะเสียดวงตาหรืออะไรสักอย่างนึงผีก็ ตื้นตันใจมากที่ว่าแฟนของผีได้กลับมาอยู่ในลักษณะนี้ปกติ
คือความประทับใจของคุณต่อคุณเจริญสุขเนี่ยผม ไม่ไม่สามารถเอ่ยเป็นคำพูดหรือวลีใดๆ ออกมาได้ ให้น้อง ให้น้องบรรยายความรู้สึกเอาเองดีกว่า
เพราะการมีอยู่ของหนึ่งชีวิตหมายถึงความสุขและความมั่นคงของอีกหลายชีวิต เรื่องราวของคุณเปรมชาญชัยทวีวงศ์จึงเป็นหนึ่งในหลายร้อยหลายพันรายของลูกค้าไทยประกันชีวิตที่ผ่านพ้นวิกฤตชีวิตและได้อยู่พร้อมหน้ากับครอบครัวอีกครั้ง ด้วยบริการไทยประกันชีวิตฮอตไลน์บริการที่มุ่งเติมเต็มคุณค่าชีวิตและดูแลทุกชีวิตของผู้เอาประกันในทุกเสี้ยววินาทีอย่างไม่ฉวยโอกาสและอย่างเท่าเทียมกัน และนี่คืออีกหนึ่งบริการพิเศษที่มอบให้แก่ลูกค้าทุกราย มากกว่าการประกันชีวิตไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย